เราคงจินตนาการกันไม่ออกใช่ไหมคะว่าถ้าในอนาคตไม่มีพลาสติก โลกจะเป็นยังไง
ถ้าไม่มีพลาสติกก็นึกไม่ออกว่ามันจะอยู่กันยังไง
อันนี้ก็พลาสติก อันนี้ก็พลาสติก
พลาสติกอยู่ในสินค้าเพื่อการ
ส่วนอันนี้ก็พลาสติก
อุปโภคของมนุษย์เราในทุกเรื่อง
โลกที่เต็มไปด้วยพลาสติกอยู่รอบตัวเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งสายเคเบิลเรดาร์ที่ใช้เป็นฉนวนในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ถุงน่องไนลอนที่เข้ามาเปลี่ยนแฟชั่น
And they're getting it today with new stretch nylon stockings.
ถุงพลาสติกที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เจอ หรือว่าทัพเปอร์แวร์ที่ตอนนี้ก็ต้องมีกันแทบทุกบ้าน ไปจนถึงข้อสะโพกแล้วก็เข่าเทียมด้วยที่ปัจจุบันก็ทำมาจากพลาสติกทั้งหมดเลยค่ะ แม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่เองนะคะ ก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน เสื้อผ้ามากกว่า 60% นะคะที่ถูกผลิตออกมาในปัจจุบันที่อยู่ในโลกนี้นะคะ มาจากเส้นใยที่ทำมาจาก
พลาสติก
พลาสติกถูกคิดค้นขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ค่ะ ในยุคแรกนักประดิษฐ์ได้พยายามคิดค้นพลาสติกนะคะ ด้วยการใช้วัสดุและส่วนผสมต่างๆ มาสังเคราะห์ค่ะ ซึ่งมีตั้งแต่จุกไม้ก๊อก นม เลือด ไปจนถึงเซลลูโลสไนเตรตหรือว่าเส้นใยฝ้ายที่ละลายในกรดไนตริกและกรดซัลฟิวริกที่จะเอามาผสมกับน้ำมันพืชนะคะ จนมาถึงในปี 1862 อเล็กซานเดอร์ พาร์คส์นักประดิษฐ์และนักเคมีก็ได้จดสิทธิบัตรพลาสติกชนิดแรกค่ะ ที่เรียกว่าพาร์คซินที่มีราคาถูกกว่าวัสดุจากธรรมชาติที่นิยมใช้กันในการทำสินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาช้างหรือว่ากระดองเต่า แถมสิ่งสังเคราะห์ใหม่ที่เรียกว่าพาร์คสกินนี้นะคะ ถูกกว่าแล้วก็มีสีสันกว่าด้วยค่ะทำให้สิ่งสังเคราะห์นี้นะคะ กลายเป็นที่น่าสนใจของเหล่านักเคมีแล้วก็นักประดิษฐ์ทั่วโลกเลย ต่อมาก็มีนักประดิษฐ์และนักเคมีมากมายนะคะ ที่มาต่อยอดการค้นพบนี้ไม่ว่าจะเป็นแดเนียลสปิลอดีตผู้จัดการโรงงานของอเล็กซานเดอร์พาร์คส์เองนะคะ ก็มาลงทุนกับธุรกิจนี้เหมือนกัน หรืออย่างจอห์นเวสลีย์ไฮแอตนักธุรกิจที่ก่อตั้งบริษัท Celluloid Manufacturing Company นะคะเพื่อผลิตพลาสติกสังเคราะห์ในอเมริกา จนกระทั่งนักเคมีชาวเบลเยียม แล้วก็นักการตลาดอย่างรีโอแบการันนะคะที่ได้เป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมพลาสติกในยุคแรก จากการคิดค้นพลาสติกสังเคราะห์ล้วนชิ้นแรกของโลกขึ้นในปี 1907 และเรียกสิ่งที่ค้นพบนี้ว่าเบกาไลท์นั่นเอง
พลาสติกอยู่ในสินค้าเพื่อการอุปโภคของมนุษย์เราในทุกเรื่อง ไม่ว่าอย่างเช่นทางการแพทย์ ส่วนที่ทำมาจากพลาสติกเยอะมากในเครื่องมือทางการแพทย์ รวมไปถึงพวกสิ่งที่มันเป็นพวกผลิตภัณฑ์เพื่ออนามัยต่างๆ ก็จะมีพลาสติกเยอะ ถ้าเป็นในทางอาหาร ทุกวันนี้เราก็มีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติกทั้งหมด หรือว่าของเล่นเด็กสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็เป็นพลาสติกไปซะทั้งนั้นน่ะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ทีวี คอมพิวเตอร์ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนึกไม่ออกว่าถ้าเราไม่มีพลาสติกแล้วมันจะอยู่กันยังไง
อย่างในช่วงศตวรรษที่ 19 นะคะ อุตสาหกรรมการทำหวีเนี่ยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ใช้เขาสัตว์มากที่สุดค่ะ โดยเฉพาะหวีเหานะคะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 17 ประเทศอังกฤษไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเนี่ยค่ะจำนวนมากเลย โกนหัวเพื่อป้องกันเหาแล้วก็สวมวิกแทน ทำให้หวีแบบนี้นะคะได้รับความนิยมมากซึ่งมักจะนิยมเอาเขาสัตว์มาแกะสลักทำเป็นซี่ๆแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่าถ้าไม่มีวัสดุทดแทนในการทำหวีปัจจุบันเราอาจจะต้องหาเขาสัตว์หรือว่าวัสดุอื่นๆมาใช้ทดแทนจำนวนมากเลยทีเดียวซึ่งในสมัยนั้นเองนะคะกระดองเต่าหรือว่างาช้างเองก็ถูกเอามาทำเป็นหวีด้วยแต่ปัจจุบันค่ะวัสดุทำหวีส่วนใหญ่นะคะก็มาจากพลาสติกหรือว่าอาจจะมีวัสดุอื่นๆอย่างเช่นไม้นะคะที่ eco-friendly กว่าในมุมนึงนะคะการค้นพบพลาสติกนะคะก็ทำให้หวีคีย์บอร์ดเปียโนหรือว่าลูกบิลเลียดที่มีราคาสูงในสมัยนั้นนะคะเพราะว่านิยมทำจากงาช้างหรือว่ากระดองเต่าแล้วก็เป็นของที่มีเพียงคนบางกลุ่มเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้กลายเป็นสินค้าที่คนหลายกลุ่มสามารถเอื้อมถึงได้มากขึ้นค่ะหรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือการเกิดขึ้นของสิ่งสังเคราะห์ใหม่นี้นะคะหรือที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าพลาสติกเนี่ยเป็นการทำให้สินค้าและวัฒนธรรมเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นในอีกมุมหนึ่งนั่นเอง
Plastics help save you from dents and broken bones. It helped protect my patella.
Plastics make it possible. So now, the rest is history.
ว่าแต่ทำไมชื่อคลิปของเรานะคะทำให้พลาสติกดูเป็นผู้ร้ายมากๆนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่พลาสติกเป็นปัญหาเพราะอะไรนะคะเราอยากชวนทุกคนเข้าใจสิ่งนี้กันก่อนนั่นก็คือพลาสติกคืออะไรค่ะถ้าดูตามนิยามของออกฟอร์ดนะคะพลาสติกเนี่ยหมายถึงวัสดุน้ำหนักเบาและแข็งแรงค่ะผลิตจากกระบวนการทางเคมีและสามารถขึ้นรูปต่างๆได้เมื่อได้รับความร้อนนะคะส่วนพิพิธภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ของสหราชอาณาจักรเองนะคะก็นิยามพลาสติกเหมือนกันนะคะว่าเป็นวัสดุที่สามารถขึ้นรูปภายใต้ความร้อนและแรงกดดันซึ่งเกิดจากโมเลกุลขนาดเล็กที่เรียงต่อกันเป็นสายค่ะซึ่งเรียกว่าโมโนเมอร์และกระบวนการรวมโมโนเมอร์เหล่านี้ด้วยความร้อนและก็แรงดันกระบวนการนี้เรียกว่า monomerization ค่ะที่ทำให้เกิดเป็นพลาสติกนั่นเองซึ่งอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะพลาสติกเนี่ยถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะและก็มีวิวัฒนาการจนถึงปัจจุบันค่ะพลาสติกเนี่ยเกิดขึ้นหลายชนิดมากๆเลยแต่ว่าที่เราได้ยินกันหลักๆนะคะก็อาจจะแค่7ประเภทใหญ่ๆเท่านั้นแต่จริงๆแล้วนะคะถ้าเราไปดูกันในเชิงส่วนผสมของพลาสติกจริงๆพลาสติกเนี่ยเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นมากค่ะและสิ่งที่ทำให้เป็นปัญหานั่นก็คือสารที่ผสมเข้าไปในพลาสติกนั่นเอง
คือมันเป็นปัญหาเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าย้อนมองไปเลยเนี่ยคือตัวพลาสติกเนี่ยมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นมาจากเศษซากฟอสซิลถูกไหมคะมันก็มาจากการแยกการกลั่นน้ำมันและการแยกก๊าซธรรมชาติแล้วก็อาจจะมาจากชีวมวลชีวภาพต่างๆที่มันมีอยู่แต่หลักๆเนี่ยมันมาจากตัวซากฟอสซิลที่มาผ่านกระบวนการกลั่นและการแยกมันก็จะได้สารตั้งต้นอย่างเช่นมันก็จะได้ก๊าซอีกหลายๆตัวที่เอาไปเป็นโพลิเมอร์อย่างเป็นโพลิเมอร์อย่างเงี้ยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีแล้วก็นำมาสู่การผลิตเป็น พวกเม็ดพลาสติกทีนี้ตัวที่มันอันตรายเนี่ยคือจริงๆสิ่งที่มันมาจากเชื้อเพลิงฟอสซิลมันก็จะมีโดยธรรมชาติมันก็จะมีตั้งแต่เรื่องของโลหะหนักหรือสารอันตรายที่เป็นตัวพื้นฐานของมันอยู่แล้วแต่ว่าในการผลิตพลาสติกเนี่ยมันมีการใช้สารเคมีที่เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นสารเติมแต่งหรือสารที่เติมเข้าไปในระหว่างกระบวนการผลิตพลาสติกเพื่อขึ้นรูปเพื่อผลิตเป็นลักษณะของพลาสติกชนิดต่างๆที่ให้มันมีความหลากหลายและก็การขึ้นรูปพลาสติกแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ต้องเติมสารเคมีเข้ามาซึ่งสารเคมีกลุ่มที่เติมเข้ามามันก็มีอันตรายเพราะฉะนั้นจากตัวตั้งต้นของมันที่จริงๆมันก็มีอันตรายอยู่แล้วบวกกับสารที่เติมแต่งเข้ามาพอเติมเข้ามามันก็ทำให้พลาสติกเนี่ยมันจึงกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอันตรายมากเพียงแต่ว่าแต่ละอย่างอาจจะมีสารพิษหรือไอระเหยออกมาในระยะที่แตกต่างกัน
ถ้าย้อนกลับไปจากวันที่อเล็กซานเดอร์ พาร์คส์ค้นพบสารสังเคราะห์ที่กลายเป็นพลาสติกในปัจจุบันก็เป็นเวลากว่า 163 ปีแล้ว และที่ผ่านมาพลาสติกก็แพร่หลายมากขึ้นถึงขั้นที่มีโฆษณามากมายที่กล่าวถึงคุณสมบัติความมหัศจรรย์ของมัน พร้อมๆกับในยุคต่อมาที่ก็เริ่มเห็นความอันตรายที่เกิดจากคุณสมบัติพิเศษของพลาสติก อย่างการศึกษาหนึ่งในปี 2003 ถึง 2004 ที่ได้มีการตรวจปัสสาวะของคนอเมริกันที่มาตรวจสุขภาพ พบว่า 93% ของคนอเมริกันที่มีอายุ 6 ปีขึ้นไป มีผลตรวจ BPA หรือ Bisphenol A ซึ่งเป็นสารเคมีที่ใช้ในการผลิตถุงพลาสติกและบรรจุภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มพลาสติกจำนวนมาก โดยมีผลตรวจเป็นบวก ซึ่ง BPA เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยการแทรกแซงกลไกโมเลกุลที่อาจจับตัวกับเอสโตรเจนจนเป็นเนื้องอกและเกิดเป็นมะเร็งได้
เราบอกไม่ได้ว่าทุกวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีสารเคมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องตลอดวงจรชีวิตของพลาสติกอะค่ะเราบอกไม่ได้มันเยอะมากแต่ที่แน่ๆก็คือว่ามันมีการศึกษาที่สามารถระบุได้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในการผลิตพลาสติกตั้งแต่ต้นทางจนปลายทางมันจะเกี่ยวข้องกับสารเคมีไม่น้อยกว่า 13,000 ชนิดในจำนวนนี้เนี่ยมีสิ่งที่เขาเรียก proof แล้วทางวิทยาศาสตร์ว่ามีอันตรายแน่นอนต่อชีวิตคนต่อสุขภาพของคนก็คือมีอยู่ 3,000 ชนิดที่ยังพิสูจไม่ได้ว่ามันมีอันตรายหรือไม่หรืออันตรายแค่ไหนอย่างไรเนี่ยอีกประมาณ 6,000 ชนิดแต่ที่พิสูจในส่วนที่พิสูจแล้วว่ามันมีอันตรายเนี่ยมันก็ มีข้อมูลหลักฐานที่ชี้ว่ามีประมาณ 1,000 ชนิดที่มันเป็นสารก่อมะเร็งอะค่ะแล้วก็อีกประมาณ 1,000 ชนิดที่มันเป็นสารที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม หรือว่าทำให้เกิดการกลายพันธุ์
หรือการศึกษาล่าสุดของ Earth หรือมูลนิธิบูรณนิเวศร่วมกับ IPEN องค์กรที่ขับเคลื่อนเรื่องภัยคุกคามต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ได้ทำการศึกษาออกมาชิ้นหนึ่งนะคะ โดยได้ทดลองด้วยการให้กลุ่มตัวอย่างซึ่งเป็นอาสาสมัคร 30 คนจาก 3 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มอาชีพที่ไม่เกี่ยวข้องกับพลาสติกเลย กลุ่มผู้ที่ปฏิบัติงานรีไซเคิลพลาสติก และกลุ่มผู้ปฏิบัติงานคัดแยกขยะพลาสติก สวม wristband หรือสายรัดข้อมือที่สามารถดูดซับสารระเหยหรือว่าสารเคมีได้เป็นเวลา 5 วันโดยห้ามถอดออก จากการศึกษานี้พบว่าพบสารเคมีมากกว่า 73 ชนิด และพบว่าต่อให้เราไม่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพลาสติกโดยตรง ก็ยังเสี่ยงต่อสารเคมีจากพลาสติกในจำนวนไม่น้อยเช่นกัน ในทางเคมีพลาสติกอาจจะเป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติมหัศจรรย์นะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งค่ะพลาสติกหลายชนิด ก็ทนทานอย่างเหลือเชื่อจนยากต่อการกำจัด
ถ้ามองตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยการนำน้ำมันดิบการนำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาตรงกลุ่มนี้ก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเยอะผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและก็ชีวิตคนก็เยอะเมื่อมันอยู่เข้าสู่วงจรของอุตสาหกรรมปิโตรเคมอุตสาหกรรมปิโตรเคมก็เป็นอุตสาหกรรมที่มีอันตรายสูงที่สุดประเภทหนึ่งโดยเฉพาะพวกสารระเหยต่างๆเมื่อถัดจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมมันก็เข้ามาสู่การผลิตเป็นผลิตภัณฑ์พลาสติกประเภทต่างๆเสร็จแล้วก็นำไปสู่การกระจายการจำหน่ายแล้วก็กลับมาสู่การเป็นขยะพอกลับมาเป็นขยะในขั้นตอนของการกำจัดขยะพลาสติกก็จะทำให้เกิดอันตรายในอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นถ้าเอาพลาสติกไปเป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้าการเผาพลาสติกก็เหมือนกับการเผาสารเคมีหรือถ้าไม่เอาไปเผาทำลายทิ้งเป็นเชื้อเพลิงเอามารีไซเคิลนักวิชาการบางคนก็จะเรียกว่าไม่ใช่การรีไซเคิลพลาสติกแต่มันคือการรีไซเคิลสารเคมี
ในอีกทางหนึ่งนะคะการรีไซเคิลก็เป็นเหมือนดาบสองคมเพราะว่าในอีกทางหนึ่งคำว่ารีไซเคิลอาจทำให้เราใช้พลาสติกได้อย่างชอบธรรมมากขึ้นเพราะว่าสิ่งนั้นสามารถรีไซเคิลได้นะคะทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะเพราะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยตอนนี้ที่กำลังต้องอยู่กับมลพิษจากการรีไซเคิล
เกิดมาหลายปีแล้วครับ
เม็ดพลาสติกมันก็เลยปล่อยกลิ่นควันออกมา
ทนไม่ไหวค่ะ
ครับ
กลิ่นมันเหม็นมากเลยมาจากโรงงาน
โรงงานหลอมพลาสติกเขาบอกว่าหลอมกันทั้งวันทั้งคืนแล้ว
ครับจากโรงงานพลาสติกที่จังหวัดนครราชสีมาครับโรงงานแห่งนี้เคยเกิดเพลิงไหม้มาแล้ว2ครั้ง
ตามรายงานของกรมควบคุมมลพิษนะคะที่ระบุว่า ขยะพลาสติกที่ผลิตขึ้นในปี 2566 อะค่ะมันจะประมาณ 3 ล้านตันเนาะแล้วก็มันมี การถูกนำไปใช้อะประมาณ 0.7 ล้านตันนะคะหรือว่าคิดเป็น 25% แต่ทีนี้คำถามที่เราถามกับตนเองด้วยเหมือนกันก็คือว่าคำว่าถูกนำไปใช้อะมันเท่ากับรีไซเคิลหรือเปล่าเราอาจจะยังไม่สามารถพูดได้ว่าอัตราการรีไซเคิลของประเทศไทยอะมันอยู่ที่ 25% เพราะว่าคำศัพท์ของคำว่านำไปใช้อะบางทีมันอาจจะไม่ได้เท่ากับคำว่ารีไซเคิลก็ได้ถ้าสมมติว่าเราดูผลของทั้งโลกการรีไซเคิลอะมันจะอยู่ที่ 9% ใช่ไหมแต่ว่าการรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพอะการรีไซเคิลที่มีประสิทธิภาพก็คือการรีไซเคิลที่ผลิตภัณฑ์ที่มันเกิดจากการรีไซเคิลลำดับที่2อะมันจะมีคุณภาพเท่ากับผลิตภัณฑ์ที่มันอยู่ที่ลำดับที่1หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตั้งต้นเนาะมันก็อยู่แค่ 2% เท่านั้นเองส่วน 9% ที่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะของการ downcycle ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าผลิตภัณฑ์อ่ะมันก็จะถูกมีคุณภาพที่มันต่ำลงจนมันก็คือจะกลายเป็นขยะโดยอัตโนมัติ
ปัจจุบันมีการขนานนามกันว่า Great Pacific Garbage Pit หรือว่าแพขยะในแปซิฟิกนะคะที่มีขนาดใหญ่ถึง 1.6 ล้านตารางกิโลเมตร หรือใหญ่กว่าประเทศฝรั่งเศสถึง 3 เท่าเนี่ยได้กลายเป็นประเทศใหม่ล่าสุดของโลกไปแล้วค่ะที่ประเทศใหม่นี้นะคะเต็มไปด้วยขยะพลาสติกไม่ว่าจะเป็นอวนตกปลา ตาข่าย ขวดน้ำหรือว่าถุงพลาสติกมากถึง 1.8 ล้านล้านชิ้น ที่ส่งผลกระทบทำให้นกทะเลตายมากถึง 1 ล้านตัว เช่นเดียวกันกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลนะคะ ที่ตายจากการกินพลาสติก แล้วก็ติดอวนกว่าปีละแสนตัวเลยทีเดียว
ถ้าในมุมมองของ Greenpeace แล้วก็ในมุมมองของตัวพี่เองเนาะเราก็จะพูดกันบ่อยๆว่าพลาสติกมันเป็นผู้ร้าย เพราะว่าโดยตัวพลาสติกอะมัน ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต่อสุขภาพของมนุษย์อะตลอดวงจรชีวิตมาเลย ซึ่งคำว่าวงจรชีวิตของมันอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นการไล่เลียงตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่การที่มันเกิดเนาะก็คือมีการขุดเจาะน้ำมัน มีการขุดเจาะก๊าซขึ้นมา มีการขนส่ง มีการนำไป ทำเป็นเม็ดพลาสติก ทำเป็นบรรจุภัณฑ์ แล้วจนกระบวนการที่มันแบบเป็นขยะอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นน่ะตลอดวงจรของมันนะคะ มันก็คือมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งส่งผลต่อในเรื่องของ climate change มันมีการปล่อยสารเคมีในกระบวนการผลิต หรือว่ากระบวนการผลิตตัวที่เป็นบรรจุภัณฑ์นะคะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้สารเคมีต่างๆ ที่มันหลุดลอดออกมาจากกระบวนการหรือว่าตลอดวงจรชีวิตของมันน่ะ มันได้ทำลายระบบนิเวศ มันได้ทำให้สุขภาพของประชาชนนะคะ ได้รับผลกระทบ แล้วก็มีได้รับสารเคมีอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นอันเนี้ยเราก็เลยมองว่า พลาสติกอ่ะมันก็คือเป็นผู้ร้าย เพราะว่าพอเรามี mindset ว่ามันเป็นผู้ร้ายอะค่ะ เราก็เลยต้องหันมาคิดว่าแล้วเราต้องจัดการกับมันยังไง
แน่นอนว่าเราเองนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องของพลาสติก อย่างเช่น การใช้อย่างเข้าใจจริงๆนะคะ ว่าพลาสติกที่เราใช้เนี่ยส่งผลกระทบอะไร และในอีกทางหนึ่งค่ะ ผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ก็ควรที่จะต้องมารับผิดชอบร่วมกันด้วย ก็เลยมีการพูดถึงคำคำหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ EPR
ค่ะหรือว่า Extended Producer Responsibility หลักการการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตก่อนหน้านี้อะค่ะ ผู้ผลิตหรือว่าเจ้าของแบรนด์แต่ละคนนะเวลาที่เขาผลิตออกมาค่ะเขาก็จะโฟกัสที่สินค้าใช่ไหมโฟกัสที่บรรจุภัณฑ์เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคได้ตัดสินใจง่ายในการซื้อเนาะแล้วก็มีความสะดวกสบาย แต่ทีนี้เมื่อมันเป็นปัญหาและเมื่อมันเป็นปัญหานั้นอะมันส่งผลกระทบต่อทั้งสุขภาพทั้งระบบนิเวศทีนี้มันเหมือนกับว่าต้องให้ผู้ผลิตอะค่ะเขาได้มองย้อนไปว่ากระบวนการเกิดของมันน่ะหรือว่ากระบวนการก่อนที่คุณจะผลิตตัวสินค้า คุณจะต้องรับผิดชอบต่อการลดยังไงได้บ้าง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ปลายทางของสินค้าหรือว่าของบรรจุภัณฑ์นะคะมันตกค้างในสิ่งแวดล้อม แล้วก็มันส่งผลกระทบต่อ ระบบนิเวศต่างๆ
ปัจจุบันกฎหมาย EPR เราก็ยังไม่มีค่ะ ซึ่ง EPR ถือว่ามีความจำเป็นอย่างมากนะคะ หากเราจะแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้านจริงๆ เพราะในเรื่องของพลาสติกไม่ใช่แค่เราในฐานะผู้ใช้งานเท่านั้น แต่บริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทควรมีส่วนรับผิดชอบในฐานะผู้ผลิต อย่างในช่วงแรกๆของศตวรรษที่ 20 นะคะ อุตสาหกรรมปิโตรเลียมและเคมีเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นค่ะ และได้มีการผูกมิตรอย่างแน่นแฟ้นกับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Dow Chemicals ExxonMobil DuPont และ BASF นะคะ ที่ปัจจุบันบริษัทเหล่านี้ยังคงเป็นผู้ผลิตเรซินซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในอุตสาหกรรมพลาสติกเจ้าใหญ่ๆอยู่
สิ่งที่ Greenpeace เราอะพยายามที่จะบอกผู้ผลิตว่าคุณต้องมองข้ามชั้นวางสินค้า เมื่อเวลาที่คุณผลิตออกมา แล้วคุณก็คือเอาสินค้าเนี้ยไปขายใช่ไหมขายตามชั้นวางสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคุณก็คือได้กำไรแล้วก็คือจบโดยที่คุณตัดขั้นตอนไปเลยว่าแล้วหลังจากที่ผู้บริโภครับไปอะแล้วเอาไปทิ้งหรือเอาไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรบ้างใช่ไหมซึ่งจากข้อมูลที่เราทำ brand audit อะก็คือเราก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่าส่วนใหญ่ขยะที่เราเจอในสิ่งแวดล้อมอะมันก็คือจะเป็น ขยะบรรจุภัณฑ์ที่มันมีแบรนด์ชัดเจนอะว่ามันคือแบรนด์อะไรบ้างดังนั้นน่ะอันนี้มันคือเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์มากๆที่ทำให้ได้เห็นเลยว่าเนี่ยปลายทางของบรรจุภัณฑ์ที่มันเคยอยู่บนเชลฟ์อะณตอนเนี้ยมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเราซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ทะเลด้วยนะคะ
ปัจจุบันไมโครพลาสติกในเลือดของมนุษย์มีการค้นพบแล้วนะคะ อย่างงานวิจัยของดร.ราฟาเอลจากมหาวิทยาลัยกัมปาเนียในอิตาลีพบว่า 58% ของผู้ป่วยที่เข้ารับการผ่าตัดรักษาหลอดเลือดแดงมีชิ้นส่วนของพลาสติกประเภท PE และ PVC อยู่ นอกจากนี้ยังได้มีการติดตามหลังการผ่าตัดด้วย พบว่า 20% ของคนที่มีพลาสติกในหลอดเลือดแดงมีอาการหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และเสียชีวิตสูงกว่าคนที่ไม่มีพลาสติกในร่างกายถึง 4.5 เท่า ท่ามกลางที่ EPR ที่ทำให้ผู้ผลิตต้องมีส่วนรับผิดชอบและมองให้ไกลกว่าแค่การวางขายแล้วจบนะคะ แต่ต้องร่วมรับผิดชอบในฐานะผู้ก่อมลพิษด้วยเช่นกันค่ะ สิ่งนี้เองนะคะก็ยังไม่คลอด ซึ่งเราก็อาจจะต้องรอกันต่อไปค่ะ แต่จะว่าไปไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีแผนปฏิบัติการด้านการจัดการขยะพลาสติก ภายใต้โรดแมปการจัดการขยะพลาสติก พุทธศักราช 2561 ถึง 2573 ที่จะออกมาเป็นระยะระยะค่ะ จนกว่าจะถึงปี 2573 นะคะ ซึ่งตามโรดแมปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในปี 62 จะมีการลดแล้วก็เลิกใช้ ไม่ว่าจะแคปซูลพลาสติกผสมสารออกโซนะคะ หรือว่าไมโครบีสส่วนในปี 65 เนี่ยเราก็จะมีการแบนการใช้ถุงพลาสติกหูหิ้วนะคะ กล่องโฟม แก้วพลาสติกแบบบาง แล้วก็หลอดพลาสติก ซึ่งถ้าจะให้พูดกันแบบแฟร์ๆนะคะ ก็คือเราถูกคั่นด้วยโรคระบาดที่ต้องคำนึงถึงความอนามัยแล้วก็ลดการระบาดให้ได้ก่อนนะคะ แต่คำถามก็อยู่ที่ว่าหลังจากที่เรารับมือกับโรคระบาดได้แล้ว ความจริงจังในการยกเลิกการใช้พลาสติกกลับน้อยลง และทำไมเรายังคงเห็นพลาสติกที่ตามโรดแมปเนี่ยวางเป้าไว้ว่าจะแบน ยังเห็นอยู่ในทุกๆที่ในชีวิตประจำวันอยู่เลย มาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะได้เห็นความร้ายกาจของพลาสติกที่ถูกใช้แบบไม่เคยมีอะไรมาควบคุมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเคมีที่ไม่ถูกควบคุม การกำจัดที่เป็นปัญหาอย่างการรีไซเคิลนะคะ และกฎหมายที่ไม่ได้เข้มงวดและจริงจังมากพอนะคะ กับสถานการณ์พลาสติกทำให้มีการพูดถึงสนธิสัญญาฉบับหนึ่งค่ะ นั่นก็คือสนธิสัญญาพลาสติกโลก หรือ Global Plastic Treaty
แต่เดิมเวลาที่เรามองเรื่องของพลาสติกแล้วเห็นว่ามันเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อม เราก็จะมองว่าเอ้ยมันก็คือขยะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจว่ามลพิษพลาสติกก็คือขยะเท่านั้น เวลาที่เราพูดถึงตัวมลพิษพลาสติกเนี่ยมันมากกว่าขยะแน่ๆ แต่มันเริ่มต้นมาจากสิ่งที่เราเห็นว่าขยะพลาสติกเป็นปัญหา และสิ่งที่ขยะพลาสติกเป็นปัญหามันเห็นได้ชัด จาก 2-3 อย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือว่าสภาพแวดล้อมของทุกๆประเทศเนี่ยโดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้กองขยะ มันมีขยะหลักๆที่เราเห็นเนี่ย เราจะเห็นเป็นพลาสติกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก แต่ ปัญหาอย่างที่สองที่มันเริ่มประจักษ์ถึงพิษภัยหรืออันตรายของขยะพลาสติก ที่ทำให้เห็นว่าขยะพลาสติกมันมีผล ก็คือผลกระทบต่อระบบนิเวศ โดยเฉพาะต่อสัตว์ในทะเลในมหาสมุทรนะคะ ทีนี้อีกอันนึงที่มันเห็นอีกว่าเป็นปัญหาเลยเนี่ยก็คือว่าพลาสติกมันย่อยสลายได้ยาก คือมันสามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้เป็นร้อยปี พลาสติกแต่ละอย่างมันอยู่ได้นาน แต่มันพิษของมันกลับมากไปกว่านั้นก็คือว่ากว่าที่มันจะย่อยสลายไปหมด หรือว่าใช้เวลาเป็นร้อยๆปีเนี่ย ระหว่างทางมันยังเกิดพวกไมโครพลาสติก พอปัญหาแบบนี้มันชัดเจนมากขึ้นแล้ว การศึกษาหลายอย่างมันก็ทำให้ชัดขึ้น มันก็เลยทำให้ทางสหประชาชาติเนี่ยกับหลายๆหน่วยงานระดับโลกมองว่า โลกเราจะต้องมาคุยเรื่องมลพิษพลาสติกจริงจัง
สนธิสัญญาพลาสติกโลกเริ่มต้นพูดคุยครั้งแรกในเดือนมีนาคมปี 2022 ค่ะ จากการประชุมของคณะกรรมการประเทศสมาชิกสหประชาชาติหรือ UN 193 ประเทศ ในเวทีการประชุมสมัชชาสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติสมัยที่ 5 ช่วงที่ 2 หรือที่เรียกกันว่า UNEA 5.2 ที่ได้มีมติให้มีการออกแบบมาตรการทางกฎหมายด้านมลพิษพลาสติก โดยได้กำหนดให้มีการเจรจาทั้งหมด 5 ครั้ง และกำหนดว่าจะต้องเสร็จสิ้นภายในปี 2024 หรือในปีที่ผ่านมา โดยครั้งที่ 5 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 1 ธันวาคมที่ปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ แต่การประชุมครั้งสุดท้ายในปีที่ผ่านมา ก็ไม่ได้คลอดสนธิสัญญาพลาสติกออกมาได้ตามกำหนด
ทุกคนก็อยากให้มันจบแล้วก็คลอดออกมาเป็นสนธิสัญญาพลาสติกโลกใช่ไหม แต่สุดท้ายมันก็ไม่จบก็คือตกลงกันไม่ได้ แล้วก็จะมีกลุ่มประเทศที่คัดค้านอยู่จำนวนหนึ่ง มันก็เลยไม่สามารถหาข้อยุติได้
ในประเด็นที่มันเป็นถือว่าเป็นประเด็นที่เกิดข้อถกเถียงกันมากที่สุดอะมันก็จะเป็นประเด็นที่พูดถึงการลดการผลิตพลาสติก เพราะว่าเมื่อสนธิสัญญามันมีการตั้งต้นนะคะว่าเราอยากที่จะลดวิกฤตมลพิษพลาสติกจริงๆอะดังนั้นมันหนีไม่ได้เลยที่เราจะไม่พูดถึงเรื่องของวงจรชีวิตพลาสติก ซึ่งวงจรชีวิตพลาสติกอะค่ะมันก็จะเริ่มตั้งแต่การเกิดจนถึงการตายเนาะคำว่าการเกิดคืออะไรก็คือมันเริ่มตั้งแต่การขุดเจาะน้ำมันการขุดเจาะ ก๊าซธรรมชาติขึ้นมาจากใต้พิภพเมื่อเราต้องการที่จะโฟกัส ทั้งวงจรชีวิตอะค่ะมันก็เลย ย้อนกลับไปพูดคุยกันถึงประเด็นสำคัญที่มันก่อให้เกิดปัญหามากที่สุดก็คือขั้นตอนการผลิตพลาสติกดังนั้นสิ่งนี้มันก็คือเป็นข้อถกเถียงมากๆเพราะว่าเราเข้าใจเลยว่าการที่เราพูดถึงเรื่องการลดการผลิตพลาสติกอะค่ะมันส่งผลกระทบต่อหลากหลายอุตสาหกรรมจริงๆแล้วก็ใน แต่ละครั้งที่มีการพูดคุยกันนะคะมันก็จะเป็นข้อถกเถียงอย่างดุเดือดระหว่างประเทศ2กลุ่มนะคะก็คือประเทศกลุ่มที่เขาได้รับผลกระทบที่เขาอยากที่จะเห็นว่าการผลิตที่ยั่งยืนหรือว่าการบริโภคที่มันไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอ่ะมันเป็นยังไงกับประเทศที่เขามีอุตสาหกรรมผลิตน้ำมันที่อันเนี้ยคือรายได้หลักของเขาดังนั้นใน2กลุ่มประเทศนี้ค่ะก็จะถกเถียงกันมันเลยทำให้ข้อตกลงในประเด็นเนี้ยยังไม่ได้ข้อสรุป
แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆค่ะ เพราะว่าตัวร่างเนี่ยยังต้องเจรจาต่อรองกันอีกเพียบเลยค่ะ ซึ่งถ้าสนธิสัญญานี้เกิดขึ้นเองนะคะ ตัวนี้ก็ถูกคาดหวังว่าควรที่จะเป็นยาแรงที่จะช่วยลดมลพิษจากพลาสติก และเกิดกลไกที่ทำให้พลาสติกเป็นปัญหาน้อยที่สุด ท่ามกลางที่ไม่มีพื้นที่ไหนของโลกเลยที่จะหนีจากพลาสติกพ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหิมะที่เพิ่งตกในแอนตาร์กติกาที่ตรวจค้นพบไมโครพลาสติกแล้วนะคะ หรือว่าในสายรกของแม่ หรือว่าเลือดของเรา หรือแม้แต่อากาศที่เรากำลังหายใจกันอยู่
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.